มาจ้าแม่มาเด้อลูกหลานมา ให้แม่พึ่งบุญบารมีแม่
ไม่เป็นไรหรอก
มาจ้าแม่มาเด้อมาเด้อแม่ แม่มาเด้อ
ก็มองดูดู
ลูกหลานอยากมาเห็นบุญ ได้บุญมา
นะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนิว พารวยนะครับผมวันนี้แอดมินเดินทางมาที่ต่อแม่ตะเคียนนะครับก็คือว่าตรงนี้นี่ให้โชคให้ลาภเข้าเป็นประจำนะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วนะครับขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับผมว่า เข้ามาทำอะไรกันที่นี่นะครับได้ข่าวว่าตรงนี้นี่ให้โชคให้ลาภเยอะนะครับผมแอดมินก็เลยเดินทางมาที่นี่เพื่อที่จะขอแนวทางวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผม
มันก็ว่านี่แหละเขาเรียกว่าศาลเนาะลูกเนาะ
จ้า
ครับ
เป็นเพียงแต่เราคิดไปคิดมาเลยเองก็มาพึ่งร่มโพร่มไทรพระพุทธเจ้าอยู่หน้าวัดนี่เถอะ
นะนี่ <coughs> ถาม
แม่ขออัน
อืม
โชคลาภแนวทางตัวเลขนะคะแม่สำหรับวันที่เท่าใดนะ
หนึ่ง
หนึ่งค่ะแม่หนึ่งตุลาคมโอ้หนึ่งกันยาคมนี่ค่ะแม่
ที่หนึ่งกันยา
นี่ครับผม
กันยายนค่ะ
พวกลูกพวกหลาน แม่จะบอกนะลูกเด้อ
ครับ
ก็ไม่ต้องไปเอาไกล ก็ไม่ต้องไปเอาไกล มาอยู่ที่ลูกไปเอามาแล้วอยากกินหมอหลายหมอนักเลย ไอ้รถมาจอดไอ้เกียนมาจอดมันก็มา
อ๋อครับ
มันกลางวันที่หนึ่งมันก็อยู่ข้างหลังนั่นนะลูกเอ้ย
อ๋อ
อ๋อ
ขั้นสีใดค่ะแม่
<laughs> อยู่ข้างหลังนี่
เอ
อ๋อจ้าจ้ารู้แล้วจ้ะ
อ มาเถอะอย่ากินข้าวหลายหมอมันขี้คานหุงขี้คาน
อืม
ถู
จ้า
อยู่บ่อเดียวก็พอลูกทรพีอันเดียวนี่นะ
จ้า
ใช่จะวัดตักอันเดียวกัน ไม่ต้องคิดอะไรมากมายที่ลูกๆทำนี่นะลูกมีบารมีเกิดทุกๆพระองค์ที่มาน่ะมีบุญร่วมกันนะลูกถึงได้มาได้
ครับ
จ้า
ถ้าว่าไม่มีบุญร่วมนี่ก็ นี่
อยากถ่ายข้างหน้าวะ
คนเรานี่น่ะถ้าไม่อยากได้อย่างนี้เราจะจะทำยังไงเนาะก็
ถ่าย
อืม
อยู่กับความ
น่ะ
ถ่ายรูปมาถ่ายตรงนี้
หวังอย่างนี้เนาะ
จ้า
แม่บอก
อยากนั่งไปข้างหน้า
แม่บอกก็ได้ก็ว่า
ถ่ายเขาอีก
ไม่อยากจะบอกมากมายให้มองเดียวกันนี่แหละลูกกินข้าวหมอเดียวกัน
จ้า จ้า
มาไปไหนเจ็ดด้าน เจ็ด คนแปดคน มันก็อยู่แค่นี้เองนะลูกหมอลูกเดียวลูกก็เลี้ยงกันได้นะลูกนะ
จ้า
แม่เป็น คิดคิดดูก่อนนะลูกเด้อ
จ้ะ
ถ้าว่าผิดถูกนะก็ไม่ต้องว่าดอกเนาะสมัยก่อนมันมีไอ้ไอ้อะไรเขาเรียกอะไรลูกทุกวันนี่จักมันไม่มีลูกอะไรส่องหน้าส่องหลังจักกลับหน้ากลับหลัง ถูกต้องถ้าว่าถูกถูกต้องต้องนะแม่น่ะอยากให้รู้ไหมว่าแม่อยากให้ซื้ออันไหนเสี่ยงต้นไหนลูกนี่อยากให้เสี่ยงจัก
เอาให้แม่เขียนให้ไง
อยากเสี่ยง
อยากเสียง
อ้าวยังจะให้ให้ให้แม่เขียนให้นี่
ครับให้แม่เขียนให้ครับโชคลาภ
อ้าว ถ้า
น้องไม้ก็บอกเขาเลยน้องไม้ น้องไม้นะบอกเขาเลย
เคยมีคนมาเข้าสิง
ไม่สื่อครับแต่สื่อผมเฉยๆครับ
อ๋อไม่สื่อนะ
ผมคนเอาขึ้นมาเอง
อ๋อไม่ใช่ไม่เอาขึ้นมา
ครับกับแม่ครูเอาขึ้นมาเอง
โอ้นี่เป็น เอ่อลูก ลูกคนคนพี่ใช่ไหมที่
ครับทำมาแล้ว
เป็นเป็นลูกน้องสจโหนงครับ ที่ผมจุดขึ้นมาผมว่าถ้าเป็นแม่แม่นางตะเคียน ขอ ถ้าอยากขึ้นก็ให้ขึ้นง่ายๆผมจะเอาขึ้นผมก็เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาแล้วมาตัดเขาคนที่ตัดก็ตายไปสองสามนี่แหละ
โอ้ที่ยังอยู่ต้น
ต้นยาวครับยาวใหญ่ครับ
แม่เห็นหรือยังครับแม่มันจะออกตัวไหนครับงวดนี้
ชื่อน้องไม้ แม่เขาชื่อแม่ทองอยู่น้ำ
แม่ก็ได้ แม่
ไอ้ที่ตรงที่เด็กหายลงไปนั่นชื่อ ลุงดำอยู่ตรงนั้นอีกสาม อยู่ที่หลังที่นอนอยู่
ตอนนี้เองก็ยังพูดจ้ะ
ที่นักประดาน้ำลงไปอ่ะ
โอ้ตอนก็ยังอยู่อีสาน
ครับ
ให้โชคให้ลาภลูกหลานนี่เด้อค่ะ
ครับแม่ยังอยู่ไหมครับแม่
แต่ผมมองไม่เห็น เหมือน ร่างทรงแม่แก
ให้เป็น คนคนนะลูกเด้อ
ผมได้ยินแต่แค่เสียง
แม่ฟังเขาว่าเป็นยังไงมายังไงลูก
คือก็ได้นั่งพวกนุ่งขาว บอกกับมันหนู
จ้ะ
แม่แม่แม่แกชื่ออะไรนะ
ถ้าว่าถูกแม่ ก็นั่งฟังเฉย
มาเนีย
จ้ะ
ครับ
ถ้าผิดแม่จะตอบโต้เขาลูก
แม่แม่แม่ชื่อเจ้าหนูนะ
อ๋อ
แล้วแม่ให้เอง
แล้วแม่ให้เองอ๋อแม่
อืม
อืม
กำลังนั่งฟัง
ค่ะ
แม่กำลังนั่งฟังอยู่
เขา
ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะท่านผู้ชม
แม่นั่งฟังถ้าอะไรผิด แม่จะพูดถ้าอะไรถูก
นี่แหละผมคนขึ้น อุ้มขึ้นมาด้วยแมคโครคันขาวมีแม็กนะครับ
แม่ก็ ฟัง
โอเคครับเดี๋ยวดูพิธีเข้าทรงก่อน
ก็ ก็ ผมก็ได้ยินในหูเนาะผมยังไม่ตายผมยังไม่ตายตอนตอนที่มันหายไปนะ
อืม
เขาก็พยายาม ลงใจว่ามันอยู่ตรงไหน
อ่าเดี๋ยวค่อย
แต่ผมมองไม่เห็น
เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์ที่
ครับ
ตรงนี้ก่อนนะ
ครับ
ไม่เห็นดอกลูกแม่ปิดตาไว้บังเอาไว้
อ๋อไม่เห็นนี่ครับแม่
ไม่ให้ตายมันไม่ถึงเวลาไม่อยากเอามาเป็น ไม่ไม่เป็นข้าทาสบริวารหรอกนะลูกนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะเอาคนจะเอาง่ายๆนะลูกเอามนุษย์ก็เอายากถ้าเขาไม่ถึงคราว เขาก็ไปไม่ได้ลูก ก็ดู ไปไปไหลจุดมันตรงนะลูกนะ กระดึกน้ำ จิต สงสารชาติมันมันก็ขึ้นไป ไกลไกลไปไกลไปไกลแม่ก็เหนื่อยตามไป ตามไปตามไป
แม่ไปช่วยเขาเนาะค่ะเนาะ
จะดึกแล้ว
โอ้ย แม่ก็ช่วยมนุษย์เนาะลูกเนาะมันยังมาถึงคราวถ้าเอาไปแบบนี้แล้วมันมาทำงานทำการจะเอามันไปทำไม พ่อแม่มันก็ยิ่งจะอดยิ่งจะยากยิ่งจะยากกระจนมันมาพึ่งพาอาศัยเจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงนี้
มันที่มันเสีย
อย่าเอามันไปอย่าเสียบ้านเสียช่องนะลูกเด้อ
นี่ เขาแค่ทำอย่างนี้เฉย
ก็บอกเขาอย่างนั้นดีเนาะ
ครับ ครับ
ให้ว่าไงเราลูกก็ขามันเลยนี่
เขาคิดเฉย
คือยังไงไม่ต้องดูมันจากมันหลงเหลามาจากไหนใช่ไหมล่ะมันเคยไม่เห็นนี่ดอกเนาะมนุษย์เนาะลูกเนาะ
ครับ
เองก็เป็นเทพใหญ่ เทพประจำบ้านอยู่ก็จะเอาคนง่ายๆมันไม่ถึงเวลาก็เอามันไปไม่ได้นะลูกนะ
ไม่ให้ ไม่ให้เขาบอกเลยไม่ให้
ครับใช่ครับแม่
กินข้าวหม้อเดียวกัน
อืม ไอ้โชคลาภน่ะ ก็อย่าเสี่ยงกันมากมายนักเนาะ
เพราะไม่เรียน
ก็อยากได้ก็คือว่านะลูกถ้าจะเสี่ยงนะลูกเสี่ยงดูไหมว่าให้ ให้
เสียงตัวไหนแม่
เสี่ยงนะนี่ลูกนี่
จ้า
<coughs> อีกบทหนึ่งนะนะอยากให้มันเหลือหลอดตายหลอดเป็นก็เสืออายุมันนะลูก
อ๋อ
ไอ้
หลอดตายเหลือตาย
อายุเท่าไร
ไอ้บุญเหลือ
ยี่สิบเท่าไหร่
บอกว่าแม่นางตะเคียนให้ให้ชื่อ
ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบนี่แหละประมาณ
สิบหก
ใหม่นะลูกเด้อว่าไอ้บุญเหลือ
ไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบน้อย
สิบ สิบหกเลย
ไอ้บุญถึงไอ้บุญเหลือ
เหลือ
ในข่าวเขาบอกว่า
นะลูก
ลูกใคร
สิบหก
เคยจัดจิตจัดใจให้มันกับคน
ใช่ไหมคะ
มันเตลิดลูกพี่
ไหนอยู่ตรงนี้ให้ไกลๆ
เตลิดใช่ไหม
เตลิด
ให้มันเลือกว่าไอ้เรียกชื่อมันว่าไอ้บุญเหลือ
อ๋อบุญเหลือ
แต่ว่าจะว่าให้มันเรียกไอ้บุญหลงก็ไม่ใช่
ลูกพี่นะ
ไม่ใช่ลูกลูกลูกพี่เพื่อคนขับรถพ่วง
ลูกมันไอ้บุญเหลือที่มันเหลือตายเหลือเป็น
อ๋อ
เออ
แต่ผมก็ได้ยินในหูเนาะมันที่มันหายไป
พยายามที่มันจะออกแค่นี้แหละลูก
นายไม่ตายนายไม่ตาย
อืม
ก็
นี่แหละลูกใครช่วยสื่อสารบอกมันด้วย
นี่แหละดอกไม้นี่แหละเขากำลังดำอยู่ตรงที่
แม่แม่แม่นี่แหละคนช่วยมันนะลูกนะ
หน้าน้ำนี่ เขา
สบาย
อ๋อครับ
เอาไปซุก
เขียวก็เนี่ยงามจะตายใช่
ดอกตอที่ผมลงข่าวดอกตอตะเคียน
สาธุครับ
เออ ไม่ต้อง
แต่
แม่ครับ
ห่วงแล้วลูกนี่
ผมรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนตรงไหน
ครับ
เหมือนกับไอ้เขียวหลอดตองนะลูกสบายแม่นะถามมันเลยนะลูกเด้อ
อยู่ตรงคอสะพานนี่ก็มี ก็มี
ครับ
ไปถึงก็ถามมันว่ามันสบายเขียวไหม ถามมันลูก
แม่โปรดภัยให้ลูกหลานได้บ่
โปรดภัยให้ลูกให้หลานนะเด้อ สาธุแม่
เป็นแนวทาง
ครับให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภเนาะ
จ้ะ
ให้เอฟ
อยากให้ได้อยู่จะได้
ซีพ่อแม่พี่น้อง
จะได้จะได้มีอะไรแต่อะไรจะเข้านี่นะเนาะ
ครับแม่
โอซามาแอบบุญวัดมาแอบพระพุทธเจ้าอยู่เนาะ
จ้ามาแอบบุญ
โอ้ก็จะอยากใจจริงนะลูกแม่น่ะอยากให้ อืม
อยากยังไงเนาะแม่เนาะ อยากให้ทำอะไร
เขาไม่ใหญ่นี่แค่วิพาน
เขายังไม่เอามาหมดเลยนะนี่น่ะ
อ๋อ ครับ
ด้วย
เหลืออยู่ลูก
เหลืออยู่อีก
วัดแล้ว
มาแต่แข้งมาแต่ขามาแต่หัวอกอกหัวใจ
เขาไม่มีแค่นี้ เขาซื้อก็ซื้อผมนะ
มันเหลือแขนเหลือขาข้างหนึ่งนะเนาะ
ไม่ซื้อไม้ ไม่เทียน
ใช่ไหมนี่มันครบสามนี่ลูกนี่
ไม่เอา
เอามาจากอันแล้ว
ตัด ตัดนี่
อืมแม่อยากให้เอาแม่ตะเคียนที่อยู่ในน้ำขึ้นนี่ครับ
อยากให้เอาคืนลูก
อ๋อครับ
ไม่ใช่ว่าแม่จะอยู่อายุยืนร้อยหมื่นพันปีมาแล้วลูกเอ้ย
ครับ
แม่อยู่แค่แปดสิบแปดขนาดมันก็จะไปองค์
อืม
แปดสิบ
อ๋อ
ใหม่เขาก็
แปดแปดสิบ
แปดสิบแปด
จะมามาอีกแล้วลูกนะ
แปด จ้าอ๋อแปดสิบแปด แม่แม่เขียนให้ได้ไหมจ้าลูกหลานน่ะโง่
ลูกหลานโง่เง่าครับ
<laughs>
แกอย่าคุยกันนานนักหนาพระคุณเจ้าเขาเนี่ยมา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 
จ้ะ
มาจะทำให้ลูก
นี่จ้ะ
มามามา
อืมครับ
มันอยากแท้ๆนะนะ
ครับอยากได้โชคได้ลาภครับแม่
มันอยากแท้ๆนะนี่นะ
น้ำหวานมีแต่ผมนี่เนี่ย
นั่นเนี่ยลูกทำไปแม่ก็ได้กินแม่ก็ปกปักรักษาพวกสู
ไม่มีใครดูแลไม่มีใครทำอะไร เขาก็ไม่เอ่อเอาไปแล้วเขาก็
อยู่ดีกินดีกันทุกคนที่มานี่นะลูกนะ
ไอ้นายไอ้นายยังอยู่พี่หนุ่มไอ้นายยังอยู่ ในหูวันที่มันหายนะ นายยังไม่ตายนายยังไม่ตาย บอกกับหูผม
อืมครับ หนึ่งแปดแปดนะครับโอ้ให้แม่เขียนให้เลยนะครับท่านผู้ชม
มันก็ตรงทะเบียนรถแอดมินแต่นอบัดนี้พี่นิว
โอ้
อืม
ใจขึ้นเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนครับพี่อย่าเพิ่งกลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่ ผมไปนั่งข้างก่อน โอเคเรามาเลยเดี๋ยวผมสัมภาษณ์หน่อย
ครับ โอ้คุณแม่เขียนให้แล้วนะครับท่านผู้ชม
แม่ให้โชค ให้โชคแล้ว
สาธุครับ
โอ้เข้าหมอเดียวเนาะแม่เนาะ
ครับอืม
เข้าหมอเดียวจริงๆเลย สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
มาเด้องวดวันที่
โอ้
หนึ่งกันยาโอ้สาธุสาธุ
โอ้ตรงกับทะเบียนรถแอดมินเลยนะคะท่านผู้
หนึ่งกันยา
ครับ
ชมหนึ่งแปดแปด
หนึ่งกันยานี่ให้มาเด้อแม่เด้อเหยียบไว้เด้อแม่
สามตัวเลยนะคะ
ให้มันออกตัวนี้เด้อแม่เด้อเหยียบไว้เด้อแม่
เด้ อ หนึ่งกันยา มาวันที่หนึ่งกันยาโอ้อยากได้ลำ
อืมแม่ชอบใจ
แม่ชอบอยากลำ
ครับ
แม่ชอบเพลงใช่ไหม
อืมครับ
สะ
นะครับท่านผู้ชมและนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขนะครับผมที่แม่ตะเคียนท่านเขียนให้นะครับหนึ่งแปดแปดแล้วก็หนึ่งหกนะครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นเนาะนะครับผม ก็ท่านผู้ชมก็ดูแม่ตะเคียนเพิ่นเขียนให้เนาะแล้วก็เพิ่นจะสื่อสารมาในรูปแบบลักษณะไหนนะครับผมรอติดตามชมโค้งสุดท้ายด้วยนะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ